โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน 100% เพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง 50 บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ID ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้กับเพื่อนด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้มาดูกิจกรรมในเกม ROV กันเนาะว่ามีกิจกรรมอะไรเข้ามาอัปเดตกันบ้าง สำหรับกิจกรรมที่เข้ามาในเกม ROV นี้เนาะ ก็เป็นร้านค้าพเนจร สกินถาวร 100% การันตีสกินถาวรทุกครั้ง หากได้รับสกินครอบครองไปแล้วจะได้รับเป็นเพชรแทน ครั้งแรกเพียง 59 คูปองเท่านั้น ก็ใครสนใจก็คลิกได้เลยเนาะ ส่วนระยะเวลาของกิจกรรมนะครับ ตั้งแต่ 17 มกราคมจนถึง 22 มกราคมนี้เท่านั้นเนาะ ก็มีสกินเยอะเลย ตั้ง 12 ตัวมั้ง ถ้าเรานับไม่ผิด 12 ตัว ก็เยอะมากเลยนะหลายๆสกิน แต่สกินส่วนใหญ่ก็เป็นสกินที่ไม่มีเอฟเฟกต์อะ แต่ก็มีรูปร่างที่ก็สวยแหละ ก็รู้สึกจะมีอยู่ 3 สกินมั้งที่มีเอฟเฟกต์ น่าจะเป็นคิวเลน RE แล้วก็ซานิ มีแค่ 3 สกินนี่แหละ ส่วนสกินที่เหลือน่าจะเป็นแค่เปลี่ยนแค่ชุดเฉยๆ แต่สกิลพื้นฐานอะไรก็เหมือนเดิม โอเคครับ ถ้างั้นเดี๋ยวลองไปสุ่มกันละกันเนาะ เดี๋ยวเรารีวิวสกินที่เรา ได้ในครั้งนี้ให้ทุกคนดูละกัน โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ครับ เดี๋ยวเข้าไปตรงสกิน 100% ตรงนี้เลยเนาะ เป็นร้านค้าพิเศษ ร้านค้าพเนจร ก็อย่างที่บอกไปเมื่อได้รับของไปแล้วจะไม่สามารถได้รับซ้ำอีก ระยะเวลากิจกรรมนะครับ 17 มกราคมถึง 22 มกราคม 2022 ก็เดี๋ยวมาดูพวกอัตราการออกกันละกันเนาะ อยู่ตรง question mark ตรงหลังวันที่เนี่ย คือ ร้านค้าพเนจรวันนี้ที่ 17 เนาะ ร้านค้าพเนจร 17 มกราคมถึง 22 มกราคม 2565 ก็จะมีราคา 59 คูปอง 4 ครั้ง 79 คูปอง 2 ครั้ง 149 คูปอง 1 ครั้ง 199 คูปอง 2 ครั้ง 249 คูปอง 1 ครั้ง แล้วก็ 399 คูปองอีก 2 ครั้งเนาะ โดยถ้าจะเหมากระดานนี้มันจะอยู่ที่ 1,988 คูปอง ก็ประมาณ 2,000 คูปองได้ ก็ใครสนใจก็มากันได้นะ เดี๋ยวเรามารีวิวให้ดู โดยโอกาสออกสกินถาวรก็คือ 100% ไปเลย ไม่มีของอื่นเลย มีแต่สกิน แล้วก็หากมีแล้วจะได้รับเป็นเพชรแทน แต่เราไม่รู้ว่าเพชรที่ได้จะได้กี่เม็ดเนาะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะมารีวิวละกัน เพราะว่าส่วนใหญ่เรามีสกินส่วนใหญ่ละ ก็มีส่วนน้อยจริงๆที่ไม่มีสกิน ก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันเนาะ เผื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจว่าจะสุ่มดีไหม โอเคครับ เดี๋ยวไปดูแล้วกันเนาะว่าแต่ละสกินหน้าตาเป็นไง ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลย
You have no idea.
I will stop at nothing.
I feel alive.
Oh yeah, that's it. That's it. Wait, what the crap? Blood!
What a cute bear, isn't it?
Hell hath no fury like a demon scorned.
The claw of the dragon. Can you feel its power?
I no longer fight for Vale, but for myself.
I can cut the very chains of fate.
Stop looking. I'll rip you to pieces.
We shall fight together on the battlefield.
Victory means truth.
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมคูปองเกม ROV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ เราขอแนะนำร้านนี้เลย Melo Top Up ร้านนี้รับเติมคูปองเกม ROV และเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียงเลข Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมไวเติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจคลิกลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ @mellotopup อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ ร้าน Melo Top Up เปิดให้บริการ 8 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ หรือสามารถสแกน QR Code อันนี้ได้เลย ครับก็มีทั้งหมด 12 skin เนาะแล้วก็ฝากสปอนเซอร์ของเราด้วย โอเค เดี๋ยวเราว่าเราจะสุ่มแค่ครั้งเดียวมั้ง เดี๋ยวดูก่อนว่าถ้ามันได้ซ้ำก็คือไม่เอาแล้ว <laughs> ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวขอลองสุ่มก่อนแล้วกัน ถ้าไม่ได้ตัวซ้ำก็โอเค เฮ้ย เฮ้ย ได้ตัวไม่ซ้ำเฮ้ย
Vengeance will be mine.
นี่ในใจคิดมาเลยนะเนี่ยว่าต้องได้ตัวซ้ำแน่เลย เพราะว่าส่วนใหญ่มี skin แล้วไง เฮ้ย ก็ไม่คิดว่าจะได้ เออเออดีใจ ดีใจ ดีใจจริง โอเคครับ เดี๋ยวลองสุ่มอีกครั้งหนึงแล้วกัน ถ้าได้ตัวไม่ซ้ำก็จะไปต่อ แต่ถ้าได้ซ้ำก็คือไม่เอาแล้วนะ เออ ได้ตัวอะไร โอ้โห ได้ซ้ำได้แค่5เพชรเองอ่ะ โคตรโคตรไม่คุ้มเลย 59 คูปองแรก15เพชรเนี่ยนะ โอ้โห ไม่คุ้มเลย โอเคครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะพาไปดู skin ที่เรามีแล้วกันเนาะ แล้วก็มาดูกันว่ามันคุ้มไหม เราจะโชว์ skin ที่มีเอฟเฟกต์ก่อน ถ้าใครอยากรู้ก็ไปดูกันเลย
We shall fight together on the battlefield.
โอเคครับ ก็มาที่ skin นี้เนาะเป็น skin ของซานิเราก็จำไม่ได้แล้วเราได้มาตอนไหนนะ แต่มันก็เท่อยู่เหมือนกันนะ skin เนี้ย เพราะว่าดูตอนเปิดเข้าไปดู skin อ่ะมันก็เท่ แต่เอฟเฟกต์ก็โอเคนะ เป็นสายน้ำแข็งดูการโจมตีปกตินี่
Let's fight for a better future.
ก็โอเคนะ แต่เราชอบ skill มีเอฟเฟกต์ skill ด้วยถ้าจำไม่ผิดนะ มีแหละ ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวลองไปดูแล้วกัน <laughs> พิสูจน์ไปพร้อมกันแล้วกันว่าเราจำถูกหรือเปล่านะ เออพอใช้ไปสักพักก็เริ่มมึนแล้วเนี่ยว่ามีตัวไหนบ้างมี skin เอ้ยมีเอฟเฟกต์น่าจะมีแหละมั้งก็การโจมตีมันดูพิเศษอะ เดี๋ยวดูเอฟเฟกต์ skill เริ่มที่ skill แรกแล้วกันเนาะ จะมามันจะวิ่งเร็วปะใช่เอ้ยมีขนนกด้วยโคตรเท่เฮ้ยมีขนนกแล้วเท่โคตร นี่ นี่ชุบ ฮึบ
Taste my spear!
ฟุบอะไรเราดู skill 2สิ skill 2มันหมุนตัวปะเอ้ย skill 2เท่ skill 1 skill 2เท่มากมีประกายด้วยอ่ะโคตรเท่ แล้วดู ultimate skill เป็นไง ฟุบ มันดูเบาไปหน่อยใช่ป่ะ ถ้าแท่งน้ำแข็งมันดูแบบใหญ่กว่านี้นะมันจะดูแรงมากมันดูนิดหน่อยไปแล้วว่า skill 1กับ skill กล่องใช้ได้นะ skill ultimate ก็พอโอเคแหละก็ใครสนใจก็ลองไปสุ่มกันได้นะเหมากระดานอยู่ที่ 2,000 เด้อ โอเคครับเดี๋ยวมาดู skin ถัดไปกันแล้วกันเนาะ
Hell hath no fury like a demon scorned.
ครับ skin ถัดมาเป็น skin ของนาทาย่านะเรามาดูกันแล้วกันว่า skin นี้โอเคไหมแต่เท่าที่จำได้มันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะน่าจะไม่มีละมั้ง แต่ว่าชุดก็โอเคนะปรสิตก็โอเคอยู่ เดี๋ยวไปดูใน gameplay แล้วกันเนาะเดี๋ยวลองโจมตีก่อนน่าจะไม่มีเอฟเฟกต์แหละดูจากลูกไฟนะแต่ก็สีลูกไฟก็เหมาะกับชุดนี้นะ ก็โอเคแหละได้ในราคานี้จากราคาเต็มมา200กว่าคูปองมั้งได้มา59คูปอง ไม่แต่ต้องรวมที่ได้คีล่านี้ด้วยสิเนาะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวมาดู skill เริ่มจาก skill นี้ก่อนแล้วกันฟุบ ก็ ชุบ ก็โอเคนะสำหรับไม่มีเอฟเฟกต์แล้วว่ามันก็ดูไม่แย่ นี่บอลออกไปเนาะพอโจมตีไปพอโดนศัตรูมันจะสร้างความ stun ด้วย แล้วมันจะระเบิดเมื่อชนศัตรูนะหรือว่าไปสุดทางของมันจริงๆจะระเบิดออกมา แล้วก็ต่อไปมาดู Ultimate Skill ปู้ พลังขึ้นเต่า <laughs> เท่ดีเนาะ เท่โคตรๆเลยอะ ใช้ได้ใช้ได้ใครสนใจก็ไปลองกันได้นะ Morning ครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวค่อยไปตอบเมนนะ ยา โอเคครับก็น่าจะประมาณนี้เนาะเอ้ยมันมีเต้นด้วยนะนาเทาย่ามันมีท่าเต้นด้วยเดี๋ยวไปดูท่าเต้นท้ายคลิปแล้วกัน <laughs> นี่ไงท่าเต้น ดี <laughs> ก็ตลกอ่ะท่าเต้นเนี้ยโอเคครับเดี๋ยวมาดู skin ถัดไปละมา skin สุดท้ายแล้วว่า
It's a gift. Do you like it?
โอเคครับมาที่ skin สุดท้ายนะเป็น skin ของคีล่าอันนี้เหมือนเคยได้เล่นตอนกิจกรรม Dutch Mill ด้วยปะ ถ้าจำไม่ผิด skin นี้นะแต่เราก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าเราได้มาตอนไหนลืม <laughs> คือคีล่า skin มันน่ารักนะใช้ได้เลยใครสนใจก็ไปดูกันได้หลายๆ skin โอเคเลยนะแล้ว skin ของคีล่าเนี้ย
Cooking.
นี่โจมตีปกติ โอเคเดี๋ยวหยุด train ก่อนโอเคมา ปุ๊บ นางน่ารักนะคีล่าที่จริงโหดมากเอาจริงถ้าเล่นดีๆโหดจริงๆเราเคยเล่นช่วงหนึ่งคือติดมากมันโหดจริงๆ
Don't run from me!
คือตายภายใน combo เดียวอะเก็บ mage เก็บ carry ได้สบายเพราะมันล้วงหลังได้อะ
Which one's the real me?
โอเคอัน นี้ skill 2เนาะนี่โจมตีระยะไกล เราว่านะ skin ธรรมดาก็สวยนะก็ไม่แย่นะสำหรับตัวคีล่า มาดู ultimate skill พวกนี้มันจะวิ่งเนี่ยทะลุผ่านกำแพงได้
Coming for you.
แต่ว่าไม่มีการโจมตีเอฟเฟกต์อะไรพิเศษ
Where do you think you are going?
เนาะก็จะอยู่ที่ skill 1 skill 2ส่วนใหญ่ แต่เราว่า skill มันเซตเดียวก็น่า จะตายนะ
No one can stop love.
แค่ skill 1กับ skill 2โอเคครับ skin คีล่าก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ใครสนใจก็ลองไปสุ่มกันได้นะ เผื่อได้ skin ของคีล่าก็น่ารักดี โอเคอยู่นะ โอเคครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปถึงตอนนี้ก็ใช้ไปกี่คูปองถึงได้ skin อะไรมาคอมเมนต์บอกกันได้นะ โอเคครับ ก็ ฝากสปอนเซอร์เราทั้งสองเจ้าด้วยนะ เพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV แล้วก็อีกเพจหนึ่งเพจ Mellotopup เพจบริการเติมเงินเกมออนไลน์ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน ใช้เพียงเลข Open ID เนาะ ก็ใครสนใจก็ฝากสนับสนุนสปอนเซอร์เราทั้งสองเจ้าด้วยนะ ส่วนตอนนี้ Mello เขามีการลดราคานิดๆหน่อยๆ ก็ใครสนใจก็ลองไปดูกันได้ ก็ฝากอุดหนุนสปอนเซอร์เราด้วยนะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนๆด้วย ขอบคุณครับ สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ ฝันดีนะ บาย